นิมนต์เจ้าค่ะ ขอถวายปัจจัยด้วยนะเจ้าค่ะ
อนุโมทนานะ เงินเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยนะโยมนะ เงินคือของบาดใจ นะเป็นพระเป็นสมณะนี่รับเงินไม่ได้ นะพระพุทธเจ้าตรัสว่า เงินเนี่ยคืออสรพิษนะ เงินคืองูนะบาทเนี่ยไม่ได้มีไว้สำหรับรับงู นะไม่ได้มีไว้สำหรับรับอสรพิษ นะบาทมีไว้สำหรับรับปัจจัยสี่ เงินไม่ใช่ปัจจัยนะโยมนะ โยมรู้จักปัจจัยไหม
รู้จักเจ้าค่ะ
ปัจจัยมีกี่อย่าง
ปัจจัยมีสี่อย่าง
มีสี่อย่างมีหนึ่ง มีอะไร มี
ยารักษาโรคยาอาหาร
อาหาร สอง
ยารักษาโรค
เครื่องนุ่งห่ม
เครื่องนุ่งห่ม
สาม
ยารักษาโรค
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
สี่ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
เนี่ยเงินนี่ไม่ใช่ปัจจัยสี่นะ ปัจจัยมีแค่สี่อย่าง นะเงินนี่คือของบาดใจนะของบาดใจ นะโยมก็ไม่ควรที่จะเอาเงินมาถวายพระ ถวายนักบวชถวายอาหารก็พอนะ เนี่ยเพราะว่าพระ หรือว่าอาตมาครูบานะอยู่แบบพอเพียงนะ มีอาหารนี่ก็พอเพียงละ แต่ว่าแล้วมื้อเดียวก็อยู่ได้แล้วนะ แต่โยมตั้งใจก็เป็นบุญแล้วนะให้โยมเนี่ยเอาไปทำบุญทำทานต่อนะ ทำบุญตั้งใจก็เป็นบุญแล้ว อนุโมทนา สาธุตั้งใจก็ได้บุญได้ผล สาธุ